สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาสรุปข้อมูลตู้สิ้นเดือนกันเนาะก็เป็นตัวละครใหม่เนาะก็เป็น Disco As Not แล้วก็นานานะเนาะ โดยตู้นี้เนี่ยก็จะเข้าในวันที่ 31 มกราคมเนาะเวลาบ่าย2โมงแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาเวลาบ่ายโมง59เนาะก็อยู่ประมาณครึ่งเดือนเนาะถือว่าอยู่นานเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยอ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยเนาะก็แอดนอตเนาะแอดนอตร่างนี้เขาจะเป็นสังกัดควินซี่แล้วก็เป็นสตาร์ลิเตอร์ร่างนี้เขาเป็นสาย skill โดยเขาเนี่ยจะมีสถานะที่ปกติก็คืออ่อนแรง plus เนาะก็สามารถติดทับสถานะอื่นๆได้ แล้วก็ตัวเขาก็ได้เป็นสังหารอารันคา plus ด้วยเนาะก็ตีอารันคาได้แรงขึ้น ร่างนี้เนี่ยเขามี skill EX ด้วยซึ่ง skill EX ของเขาเนี่ยมันก็จะทำ damage เป็นวงกว้างเนาะรอบตัวโดยมีในเรื่องของ debuff ด้วยเนาะใน skill EX ซึ่ง debuff เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 10 วินาที แล้วก็ cooldown ของ skill EX เขาเหลือแค่ 45 วินาทีเนาะซึ่งน้อยกว่าตัวอื่นๆ ตัวอื่นในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น 60 ส่วนแอดนอนเนี่ยก็ได้น้อยที่สุดเลยก็คือ 45 เนาะก็ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็ในส่วนของลิงก์ก็ดีมากๆเหมือนกันเนาะเขาได้ลิงก์2อย่างเลยก็คือในเรื่องของลด cooldown 12%แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด 20%ก็ดีมากๆเลยเนาะเป็นลิงก์คู่ ในส่วนของ passive เนี่ยจะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ 1 ครั้ง มีเพิ่มขอบเขตของ skill 20%เมื่อเขาเลือดเต็มเขาจะได้ลด cooldown ด้วยเนาะ 6%ซึ่ง 6%เนี้ยเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์กับตัวเขาประมาณนึงเลยเนาะเพราะว่า skill 2เขาจะเป็น debuff ซึ่งมันจะรี skill นานกว่าปกติ ก็ถ้าเกิดเราเลือดเต็มก็ได้ 6%มาช่วยมันก็จะทำให้มันสั้นลงเนาะก็ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็ในส่วนของ RB เนาะก็จะมีเพิ่ม damage ไม้ตาย 60%เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 5 วิ เพิ่มอัตราการติดสถานะให้กับอารันคาเนาะไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามก็จะติดได้ง่ายขึ้น มีลดค่าป้องกันเนาะอันนี้ก็อยู่ใน ulti แล้วก็ นอกเหนือจาก PVP ตัวของเขาเนี่ยจะสามารถบล็อก super armor ได้ ก็ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าเวลาตีกิลเนาะถ้าเราลงพวก Very Hard Nightmare บอสตัวที่ 4 กับ 5 เนี่ยมันจะมี super armor อยู่เราก็สามารถบล็อกได้ด้วยก็ดีมากๆเลย แล้วก็มีในส่วนของตีทะลุกาดได้ ตีทะลุเกราะสีแดงได้ กันน้ำแข็ง 100%แล้วก็ยืดเวลาท่า debuff เนาะก็คือเขาสามารถ debuff ได้นานเพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เขาจะได้ SP 80%ช่วงเวลาขนาดหนึ่ง แล้วก็มีอาบีตีกิวมาให้เนาะ3อย่างก็คือได้คุณสมบัติผู้สังหารเมื่อตีกิว 50%ถ้าไม่ได้ตีกิวก็เหลือ 30 แล้วก็ได้ damage ตีสีแดงเนี่ยถ้าตีกิวก็เป็น 30%ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือ 10%เนาะแล้วก็เพิ่มฮิตของ skill ถ้าตีกิวบวก 3 ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือบวก2เนาะก็เป็นตัวละครที่ชัดเจนนะว่าตีกิวพอได้อาบีตีกิวมาด้วย แต่ว่าลงดันอื่นๆแล้วว่าก็ดีมากๆเหมือนกัน เพราะตัวเขาก็ถือว่าแรงเนาะในส่วนของสังเวียนก็ ค่อนข้างดูดีประมาณหนึ่งเนาะลงได้อยู่ ก็ได้ในเรื่องของถ้าเราอัพเนาะขึ้นเวล5ก็ได้ status บวก2มาตั้งแต่ต้น แล้วก็ได้เวล10เป็นเพิ่ม damage skill 40%ก็ถือว่ากลางๆเนาะเล่นได้ในระดับหนึ่ง ตัวเขารู้สึกจะไม่ได้มี super armor ติดมาเนาะก็ ค่อนข้างอาจจะเล่นได้ยากประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้แย่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของ As Not กันเรามาดู gameplay ของ As Not กันเนาะ
攻撃です。通常 攻撃は4段構成の赤攻撃となっております。
ก็เขาเป็นตีสีแดง ระยะก็ทั่วๆไปเนาะ ไม่ ได้กว้างมากหรืออะไร
続いては強攻撃です。
skill หนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นรวบเนาะรวบแล้วก็ทำ damage ซึ่งเรารู้สึกว่าจังหวะรวบตอนแรกมันดูช้าเหมือนกันนะมันมีแบบจังหวะนิดนึง
強攻撃1は目の前の敵を集めて攻撃します。
กว่าจะทำ damage อะค่อนข้างดูช้าอยู่
次に強攻撃2です。
skill 2เขาจะเป็น debuff ด้วยเนาะแล้วก็เป็นด้านหน้าแบบกว้างๆแล้วก็มี damage ข้างหลังประมาณหนึ่งเนาะ
強攻撃2は自身の周りを含めた前方攻撃です。こちらは衰弱技となります。
ก็ถือว่ากว้างสำหรับ skill
そして強攻撃3 です。
2 แล้วก็ skill 3ก็เป็นทั้งจอเนาะ
強攻撃3は全画面の攻撃となっております。
โดยรวม gameplay เขาก็ถือว่าโอเคเนาะ มี skill EX ด้วยก็เดี๋ยวเราไปดู skill EX เขาด้วยว่าเป็นไง
最後に偽 EX アクションとしては、
skill EX ของเขาเนาะ
クールタイムが45 秒と短めのため、
skill EX ของเขาก็เป็นด้านหน้าเนาะเน้นด้านหน้าแบบกว้างๆแต่ว่าเขาบอกว่าเวลา cooldown ลดลงด้วยเนาะเหลือแค่ 45 วิก็ถือว่าดีอยู่นะ
強攻撃の範囲を発動することで効果的に敵を倒すことができます。それだけでなく、2つのソウルト
ถัดมาเนาะก็คือนานานะเนาะก็นานานะเนี่ยเขาจะได้เป็นสังกัดควินซี่แล้วก็เป็นซาริเตอร์โดยร่างนี้เขาจะเป็นสายโจมตีปกติระยะไกลเนาะแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยก็จะมีสถานะผิดปกติคือสถานะช็อต plus ซึ่งก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเนาะเพราะว่าเขาเป็นสายโจมตีปกติเขาเป็นตัวแบบถ้าเอาไป sup กิลอะไรเงี้ยก็คือ มันจะไปขัดกับตัว main ที่ใช้ประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ได้เป็นสถานะ plus มาแล้วก็ในส่วนของสังหารเนาะก็เป็นสังหาร Starlighter ลิงก์เนี่ยก็ดีมากๆเป็นเพิ่ม damage โจมตีปกติ 35% passive เนี่ยมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ 1 ครั้งเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ 20% มีโอกาสหลบหลีกจากควินซี่เนี่ยได้ 50% ก็คืออาจจะหลบ damage ได้หรืออาจจะโดน damage เนาะ 50-50 ส่วน RB เนี่ยก็จะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 50% เพิ่มระยะเวลาติดสถานะปกติ 5 วิ ทีมปาร์ตี้ที่เป็นตัวละครสีส้ม ถ้าทำมอนติดสถานะปกติได้เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 30% แล้วก็ถ้าทำติดช็อตได้เนี่ยตัวเขาเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ทั้งหมดด้วย 40% เนาะมีเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติให้กับควินซี่ก็ติดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวเขาก็มี super armor มีตีทะลุกะได้ตีทะลุเกราะสีฟ้าได้ การอ่อนแรง 100% แล้วก็ได้อาบิตีกิวมา 3 อย่างเนาะก็มีคุณสมบัติผู้สังหารเมื่อตีกิวก็ได้ 50 ไม่ได้ตีกิวก็เหลือ 30 แล้วก็มีในเรื่องของเพิ่ม damage ตีสีฟ้าเนาะถ้าตีกิวก็ได้ 30 ถ้าไม่ได้ตีกิวก็เหลือ 10 แล้วก็มีเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติเมื่อตีกิวเป็นบวก 2 ถ้าไม่ได้ตีกิวก็เหลือแค่บวก 1 เนาะ แล้วก็ในส่วนของสังเวียนก็ดูดีประมาณหนึ่งถ้าอัพถึงเวล 10 เนาะเพราะว่าเวล 10 เขาได้ตายเกิดคือดี เอาไว้แบบ ค่อนข้างป่วนฝั่งตรงข้ามประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่ากว่าจะอัพไปถึงเวล 10 ก็ดูลำบากประมาณหนึ่งเพราะว่าเวล 5 เขาได้เป็นแค่เพิ่ม damage ตีปกติ 30% มันก็ธรรมดามาก ถ้าเกิดสลับติดตายเกิดมาอยู่แบบเวล 5 เนี่ยจะดูดีมากประมาณหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าอย่างเราเองเราก็ไม่ค่อยได้อัพถึงเนาะเวล 10 เวลาลงสังเวียนอ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของนานานากันมาดู
まずは通常攻撃です。
gameplay ของนานานากันเนาะ
通常攻撃は4 段構成の青攻撃となっております。
ก็เขาเป็นตีสีฟ้าก็ การโจมตีปกติก็ถือว่าดูโอเคเนาะดูไวอยู่ประมาณนึง
続いては強攻撃です。強攻撃
ความกว้างก็ใช้ได้ skill 1จะเป็นผลักเนาะ
1は敵を押し込む前方攻撃です。
ผลักไปด้านหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าผลักไกลแค่ไหน แต่ว่าถ้าผลักไกลก็ไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่
次に強攻撃2 です。
แต่ดูไม่น่าไกลนะ
強攻撃2は
แล้วก็ skill 2 เป็น
目の前に敵を集めて攻撃します。
รวบเนาะแล้วก็ทำ damage แต่เหมือนเป็น damage แบบมีผลักนิดๆ
そして強攻撃3です。
แล้วก็ skill 3ก็เป็นทั้งจอ
強攻撃3は
หลักๆก็ตีปกติเนาะแล้วก็
全画面の攻撃となっております。
skill 1ที่เป็น skill ผลักก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมเขาเป็นสถานะ plus ด้วยก็
最後に必殺技、
ถ้าใช้ร่วมกับตอนตีกิวก็อาจจะดูลำบากเหมือนกันนะ
ジップアンダーベリーです。
ตัวละครสุดท้ายเนาะก็คือ Disco Disco เนี่ยเขาก็เป็นสังกัด Quincy แล้วก็เป็น Star Eater เหมือนกัน โดยร่างนี้เขาเป็นสาย skill เนาะ เป็นตีสีแดงเนาะ หรือว่าตีระยะใกล้นั่นเอง ก็ตัวเขาเนี่ยก็มีสถานะผิดปกติเป็นแผลฉกรรจ์เนาะ เป็น plus เหมือนกัน ทั้ง 3 ตัวละครใหม่เนาะ เป็นมีสถานะ plus หมดเลย แล้วก็สังหารของ Disco เองก็ได้เป็นสังหารมนุษย์ plus ในส่วนของลิงก์ก็เป็นลด cooldown 14%เนาะ ก็ถือว่าดีอยู่ แล้วก็ passive ก็มีเพิ่มจำนวนโหลดฉุกเฉินให้ 1 ครั้ง กันช็อต 100%เพิ่มขอบเขตของ skill 20%แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยจะมีเกจอยู่ข้างล่างเนาะ ซึ่งเกจของเขาเนี่ยก็คือเมื่อฆ่ามอนครบ 20 ตัว เขาจะได้ damage ตีสีแดงเพิ่มขึ้น 20%เมื่อฆ่าครบ 40 ตัว เขาจะได้ damage skill เพิ่ม 30%เมื่อฆ่าครบ 60 ตัว เขาจะได้ damage ไม้ตาย 60%แล้วก็ถ้าฆ่าครบ 100 ตัว เขาจะได้ damage ไม้ตายเพิ่ม 100%มันเยอะ แต่ว่าปัญหาคือมอนจำนวน 100 แบบ 60 100 เงี้ย ส่วนใหญ่มันน่าจะอยู่ใน limit break มากกว่าเนาะ ถ้าเอามาตีกิลเนี่ย อย่างมากก็มีแค่ประมาณ 50 ซึ่งเขาก็น่าจะได้ใช้ประมาณแบบ damage skill ประมาณนี้เนาะ ก็จริงๆก็ถือว่าไม่แย่ เพราะว่า 60 กับ 100 มันเป็น damage ไม้ตายเนาะ ก็ถือว่าดูดีอยู่ในการที่แบบจะเอามาตีกิลอะไรเงี้ยเนาะ ในส่วนของอาบีก็จะมีเพิ่ม damage skill 50%เพิ่ม hit ของ skill บวก2เพิ่ม damage ไม้ตาย 60%เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 2 วิ เพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติให้กับมนุษย์ ติดได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็มีลดค่าป้องกันอยู่ในไม้ตาย ตัวของเขาเองมี super armor ด้วยเนาะ แล้วก็บล็อก super armor ได้ด้วยนอกเหนือจาก PVP มีตีทะลุกาดได้ ตีทะลุเกราะสีแดงได้ เมื่อเขาทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ย เขาจะได้ SP 80% ช่วงเวลาขณะหนึ่ง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น Rampage เนาะ ก็คือยิ่งฆ่ามอน damage ทั้งหมดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ รู้สึกสูงสุดมันจะอยู่ที่ 100%เนาะ ก็จะเหมือนกับพวกแบบคิวเก้ อุโนะนะ ร่างพันปีอะไรพวกนี้เนาะ ที่แบบฆ่ามอนไปเรื่อยๆ มันก็จะมีแบบบอกเนาะ อยู่มุมจอว่าแบบตอนนี้ได้ damage เพิ่มมาเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ มันตันอยู่ที่ 100 เนาะ ก็ถือว่าดูดีประมาณนึงสำหรับตัวของ Disco เนาะ RB ก็ดูแรง ในส่วนของสังเวียนก็ เอามาใช้ได้เนาะ เขามี super armor อยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยก็ยิ่งดี แล้วก็เลเวล 5 เนี่ย ถ้าเราอัพปุ๊บ เราก็ได้กล่องเนี่ย เริ่มต้นมาเลยบวก2เนาะ แล้วก็เลเวล 10 ได้ damage skill 40 อ่ะ เราไปดู gameplay ของ Disco กัน อ่ะเรามาดู
通常攻撃です。
gameplay ของ Disco กันเนาะก็เขาเป็นตีสีแดง
通常攻撃は4段構成の悪攻撃となっております。
ความกว้างก็ปกติเนาะ ไม่ได้มีเพิ่มขอบเขตอะไรอยู่แล้ว
続いては強攻撃です。強攻撃1は
skill 1 skill 1เขาบอกว่าเป็นกว้างเนาะแต่ว่าไม่ไกล
横幅のある前方攻撃です。
เน้นความกว้าง ก็ถือว่ากว้างอยู่
次に強攻撃2です。
แล้วก็ skill 2เขาก็เป็นเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนาะแล้วก็ทำ damage ไปด้วยซึ่งก็กว้าง
強攻撃2は前進しながらの攻撃となっております。
ดูจากแอนิเมชันค่อนข้างกว้างเลย
こちらは上位強攻撃となっております。
ระยะอาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ก็ใช้ได้เนาะถือว่าดูดี
そして強攻撃3 です。強攻撃3は
skill 3 เป็นชาร์จเนาะกดชาร์จได้
自身を中心とした円範囲攻撃です。
ซึ่งถ้าไม่ได้ชาร์จเนาะเขาบอกว่ามันก็เป็นแบบรอบตัว
こちらはため攻撃となっております。
มีความกว้างประมาณหนึ่งพอถ้าเกิดเรากดชาร์จเนี่ย มันก็จะกว้างขึ้นด้วยเนาะ
最後に必殺を
มาดูในส่วนของตัวละครร่วมตู้กันเนาะตัวละครร่วมตู้รอบนี้ถือว่าเขาก็ดูใจดีประมาณนึงเพราะว่าเขาใส่ตัวละครร่วมตู้มาน้อยใส่มา6ตัวละครเนาะปกติเขามักจะใส่มาประมาณ9เนาะ ถ้ารวมหน้าตู้ก็เป็น12อะไรประมาณนี้แต่ว่ารอบนี้เขาใส่มาถือว่าไม่เยอะ เรามาเริ่มที่ด้านขวาก่อนเลยเนาะก็คือลีเย่เนาะลีเย่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแต่ว่าเขาเกิดใหม่ได้เนาะแต่ว่าลิงเขาเกิดใหม่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ตัวเขาเนี่ยดั้งเดิมก็เป็นลด cooldown เนาะ 12% ลิงก์เกิดใหม่เขาถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นแบบ ไม่ติดสถานะตีแรงเพิ่ม damage หรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ได้แบบเป็นเพิ่ม damage skill หรือว่าเมื่อเลือดเต็มเท่าไหร่เนาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวลีเย่ลิงเนาะพอใช้ได้แต่ว่าตัวละครที่จะใช้คือเขาก็น่าจะมีลิงก์อื่นๆที่ดีกว่าแล้วตัวของเขาเองจริงๆก็ถ้าเอามาเล่นเองก็ยังถือว่าโอเคเนาะในการลงพวก PVE อะไรเงี้ยตัว gameplay เขาอะค่อนข้างดีแต่ว่าตัวมันก็เริ่มเก่าประมาณหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เนาะถัดมาก็คือปู่เนาะปู่ร่างนี้เนี่ยในปัจจุบันถือว่าไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นแล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยเมื่อสักประมาณสักตอนที่ตัวเขาออกมาได้สักพักนึงประมาณปี2ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเก่งอยู่แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอาบิเขาสู้ตัวใหม่ๆไม่ค่อยไหวแล้ว คือปู่เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของ SP 80% เนาะเมื่อทำมอนติดสถานะได้แต่ว่าเขาไม่มีเขาเนี่ยเพิ่มฮิตแค่ +1 ก็ถือว่าเบา แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆเราลองเอาปู่ไปลงตีกิวอยู่เหมือนกันว่าก็ค่อนข้างเล่นยากขนาด 5/5 เนาะถือว่าแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นเลย ก็เบา ก็ถือว่ามันมีตัวอื่นที่ดีกว่าก็เลยแบบปู่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะถัดมาเนาะแชทเป็นตัวละคร PVP ที่ก็อยู่มา สักพักค่อนข้างนานประมาณหนึ่ง ถามว่าในปัจจุบันดีไหมไม่ค่อยเนาะแชทเนี่ยมีข้อเสียก็คือเขาไม่สามารถตีทะลุอมตะได้แล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นอมตะด้วยทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างลำบากเนาะถ้ามาเจอกับตัวละครในปัจจุบันที่มีทั้งอมตะตอนต้นและมีอมตะตอนปลาย คืออมตะตอนต้นก็ต้อง ถึกพอที่จะรับ damage อยู่นานกว่าจะตีฝั่งนู้นเข้าแล้วก็ต้องแบบฝั่งนู้นต้องแบบถึกพอที่จะรอฝั่งนู้น หมดอมตะตอนท้ายอีกก็เล่นได้ยากในปัจจุบัน ก็ไม่ได้เห็นคนใช้แชทในการลง PVP เยอะเนาะ คือถ้าไม่ได้คัมภีร์สูงแบบ 5/5 แล้วอัพเป็นสายแบบถึกอย่างเดียวเลยแบบใส่แต่เลือดพลังป้องกันอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีมากในการเอามาใช้เพราะว่าตัวในปัจจุบันอย่างที่บอกเนาะ ไม่ว่าจะเป็น แอสคินหรือว่าแบบฮิเมะ อะไรเงี้ยมันคือตัวละครเหล่านั้นมันค่อนข้างแบบดีกว่าเนาะเดนจิอะไรเงี้ย แชทเองก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็ถัดมาคิวเก้คิวเก้ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ยังดีอยู่ เพราะว่าตัวเขาเองก็ได้ SP 80 มีในเรื่องของ Rampage เนาะยิ่งฆ่ามอนก็ยิ่งได้ก็ damage ก็เพิ่ม แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็มันรู้สึกเขาจะมาซ้ำกับแอสนอตเนาะ ตัวแอดนอตเนี่ยก็คือซ้ำกับคิวเก้เลยคือสังหาร แล้วก็เป็นตีระยะเดียวกัน ก็เลยทำให้ถ้าเกิดมีสมมติเราเปิดได้แอดนอตเราก็อาจจะใช้แอดนอตมากกว่าใช้คิวเก้เนาะเพราะว่า แอดนอตแรงกว่า แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราไม่ได้แอดนอตแล้วเรามีคิวเก้คิวเก้มันก็ยังใช้ได้เนาะในการนำมาตีกิวหรืออะไรเงี้ยก็ยังดีอยู่ ก็ยังถือว่าเก่งอยู่สำหรับคิวเก้เนาะถัดมาเซนจูมารุเซนจูมารุเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีเนาะในการเอาไปฟาร์มน้ำหอมขวดใหญ่เขาฟาร์มน้ำหอมขวดใหญ่ขวดเล็กได้5ขวดเนาะอย่างละ5แล้วก็รู้สึกจะ drop หยาดน้ำได้ด้วย ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไว้ฟาร์มน้ำหอมเนาะแล้วก็ดีประมาณนึงเลย เพราะว่าตัวเขาเองก็ กันทุกบ่อด้วยแล้วก็ค่อนข้างแรงเอาไว้ฟาร์มน้ำหอมก็ถือว่าดูดี แล้วก็เอามาเล่นลงดัน PVE อะไรเงี้ยก็ได้ตัวเขาก็ถือว่าแรงพอเนาะตัวละครสุดท้ายเนาะก็คืออิชินอิชินเนี่ยก็ยังถือว่าแรงอยู่เนาะเขาเป็นตัวละครที่ได้ SP 120เนาะก็ถือว่าเยอะ แล้วก็ตัวเขาก็มี Vortex ใน skill 2 โดยภาพรวม gameplay ก็ถือว่าใช้ง่าย แต่ว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นสังหารควินซี่ระยะใกล้เนาะหรือว่าตีสีแดงเนี่ย ซึ่งถ้าเอาไปตีกิลในปัจจุบัน จะมีตัวละครหนึ่งก็คือโกะ ร่างล่าสุดที่เป็นตัวละครสิ้นปีเนาะ ร่างนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแรงกว่า แล้วก็ gameplay เขาก็คือเน้นแบบระเบิดทีเดียวเนาะมอนหายมอนหาย แต่ว่าอิชินเนี่ยมันจะลำบากตรง skill 2นิดนึง เพราะว่า skill 2เขารู้สึกว่า ตัว damage ตอนปล่อยอ่ะมันไม่ได้ระเบิด ก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังใช้ได้เนาะถ้าไม่มีโกะ ก็ยังดีอยู่ยังแรงสำหรับตู้รวมในรอบนี้เรามองว่าก็โอเค แต่ก็ไม่ได้ดีมากละกัน เพราะว่าตัวละครมันไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้น ถ้าจะได้ใช้ก็อาจจะมีเซนจูมารุที่อาจจะได้เอาไว้ใช้แบบ drop น้ำหอมอะไรเงี้ยเนาะ คิวเก้เองถ้าเกิดเราเปิดตู้นี้แล้วเราได้แอดนอตก็ไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนตัวอิชินเองก็ถ้ามีโกะก็คงไม่ค่อยได้ก็คงไม่ได้ใช้อะ โดยรวมก็เลยไม่ได้ดีมากเนาะสำหรับตู้นี้ แต่ว่าข้อดีคือตัวละครร่วมตู้มันน้อย มันมีแค่6จากบางทีเขาใส่9เนาะ เรามาดูที่ rate ตู้กันเนาะ rate ตู้นี้ไม่ค่อยดี คือ rate เนี่ยรวมเนี่ย6%เนาะในการออก5ดาว แต่ มันหลุด rate ได้ 1.5 มีโอกาสหลุด rate อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็เขาก็จะมีการันตีให้เนาะใน step ที่ 5 10 15 20 ก็คือการันตีตัวที่เราเห็นด้านบนเนาะก็คือ 9 ตัวละครข้างบนเนาะ แล้วก็ใน step ที่ 25 เราจะสามารถได้ตั๋วที่เลือกตัวละครใหม่ ได้เนาะก็คือเราสามารถเลือกแอดนอตหรือว่านิโคลหรือว่านานานะได้หมดเลยเนาะ ก็แล้วแต่เลือก ถ้ากดไปถึง แต่ตู้นี้ดูน่ากลัวนะ มีหลุด rate เนี่ย คือเขาลดตัวละครร่วมตู้ลงก็จริงแต่ว่า เขาใส่เรื่องหลุด rate เข้ามาก็ค่อนข้างน่ากลัว เดี๋ยวเราไปดูตู้แยกกันบ้าง ตู้แยกตู้แรกเนาะจะเป็นของแอสนอตเนาะซึ่งตู้เนี่ยก็จะมาต่อจากตู้รวมเนาะในวันที่ 15 กุมภาแล้วก็จะอยู่ถึง 21 กุมภา โดยตัวร่วมตู้เรามองว่าค่อนข้างดูดีเนาะเคียวราคุนอยโทล่าแล้วก็โทเซนจะเป็นตัวละครตีกิว ซึ่งอย่างเคียวราคุเองเนี่ยเขาก็มี super buff เนาะใน skill 2ก็ดูดีเลยนอยโทล่าเองก็เป็นตัวตีกิวอลันคาเนาะอลันคาไกลก็ถือว่าโอเคเนาะในการเอามา sup แล้วก็โทเซนก็ดีเหมือนกันเป็นตัวตีกิวถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฮอนโลใกล้เนาะถ้าจำไม่ผิดซึ่งไม่แน่ใจว่าจำถูกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นตัวตีกิวเนาะทั้ง3ตัวละครเนี้ยเขาจะมีอาบิตีกิวหมดเลย ก็ถือว่าดูดีในการเอามาใช้ แต่ว่าตัวที่มี super buff ก็จะมีแค่เคียวราคุเนาะอีก2ตัวละครเขาจะเป็นแบบไม่ได้มี skill พิเศษอะไร แล้วก็ตัวละครสุดท้ายฮิราโกะก็ดูโอเคอยู่เหมือนกันฮิราโกะเนี่ยเขาได้ในเรื่องของ debuff เนาะใน skill 2แล้วก็ตัวเขาเองก็มีอาบิที่ sup เพื่อนได้ ก็คือเป็นพวกทีมปาร์ตี้เนาะก็สามารถเอามาใช้กับพวกแบบตัวละครที่เป็นสีฟ้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนาะต้องเป็นหัวหน้าหน่วยด้วย ก็อาจจะใช้ยากอยู่แต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะ เราจำสังหารเขาไม่ได้แต่ว่าก็พอจะมีที่ทางได้ใช้ประมาณนึงเอาไปตีกิวก็พอได้เนาะในการแบบเป็นตัว sup เนาะไม่ใช่เป็นตัว main ก็สำหรับตู้แยกตู้นี้เราว่าก็ดูดีอยู่นะ ค่อนข้างดีอยู่ประมาณนึงเลยอาจจะดูดีกว่าตู้รวมที่มีหลุด rate อะตู้ถัดมาเนาะจะเป็นนานานะเนาะซึ่งตัวละครร่วมตู้ของนานานะนั้น ที่เรามองว่าค่อนข้างดีจะเป็นยูกิโอะเพราะว่ายูกิโอะเขาใช้เอสปาด้าไกลเนาะแล้วก็มี super buff ใน skill 2ก็ถือว่าดูดี ดอนโดนี่จริงๆเขาเป็นตัวละครที่มี super buff อยู่แต่ว่าเขาเป็นสาย skill ก็เลยไม่ค่อยได้เอามาใช้เนาะ แล้วก็รู้สึกสังหารเขาน่าจะเป็นหัวหน้าหน่วย ใกล้ หรือเอสปาด้าใกล้เนี่ยแหละน่าจะเอสปาด้ามั้ง แต่ว่าก็มันก็มีตัวอื่นๆเนาะตัวเขาก็เลยไม่ค่อยน่าใช้ขนาดนั้นปู่เป็นร่างสังเวียนเนาะร่างนี้ก็เล่นสังเวียนสนุกอยู่แต่ว่าในการเอามาแบบลง ดันก็ไม่แย่เนาะก็ใช้ได้ตัวเขา gameplay ค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าตีกิวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ตัวละครสุดท้ายเนาะงินเด็กร่างนี้ถ้าจำไม่ผิดเขา drop หยาดน้ำเนาะเป็นลิงก์ด้วย ก็ดีอยู่ตัวล่มตู้อันนี้ก็โอเคเนาะถือว่าใช้ได้ ตู้สุดท้ายเนาะก็คือดิสโค ตัวล่มตู้ดิสโคเราถือว่าไม่ดีแล้วกัน มันไม่ค่อยได้ใช้เลยอะตัวกินโจเองก็ ลิงก์เขาก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ารู้สึกจะเป็นแบบติดอ่อนแรงเพิ่ม damage ทั้งหมด 35% ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ฮินาโมริเนี่ยยังโอเคเนาะเพราะว่าลิงก์เขารู้สึกจะเป็นเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็ก ยังได้ใช้อยู่ได้ใช้เป็นลิงก์อะไรประมาณนั้นเนาะหรือเอาไปเล่นเองก็ยังได้ ตัวสตาร์คร่างนี้ไม่ค่อยดี gameplay ค่อนข้างแย่ โดยเฉพาะ skill 1ส่วน RB ต่างๆก็ไม่ได้มีเรื่องแบบ drop น้ำหอมหรืออะไรเนาะ แล้วก็ลิงก์รู้สึกจะเป็นเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage 30% ก็ไม่ได้ใช้อยู่เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเนาะไอเซนร่างนี้ก็ไม่ค่อย ก็เป็นร่างที่เอาไว้ลง PVE อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค แต่ว่าตีกิวก็ไม่ได้ดีขนาดนะ เพราะว่าตัวเขามี SP 80 ก็จริง แต่ว่าอื่นๆเขาก็ไม่ได้แรงอะไรเนาะรู้สึกว่าเพิ่มฮิตของ skill ก็น่าจะบวก1ก็ไม่ได้ดีเนาะ ตัวร่มตู้ดิสโคน่าจะดูแย่สุดในบรรดา3ตู้เนาะ ตู้ที่เรามองว่าค่อนข้างโอเคก็คือตู้แรกเลยคือแอดน็อตเนาะค่อนข้างถือว่า4ตัวละครเนี่ยค่อนข้างดูดีอยู่ได้ใช้ในการเอามาตีกิวประมาณหนึ่ง มาดู rate ตู้แยกกันหน่อยสำหรับ rate ตู้แยกเนาะก็คือ 5% ไม่มีหลุด rate ก็ดีถือว่าดีมากๆนี้ตู้แยกอาจจะดูน่าเปิดกว่าตู้รวมประมาณนึงนะสำหรับเราเรามองว่าคือมันไม่มีหลุด rate อะยังไงถ้ามันออกหลุมมันก็1ใน5โดยเขามีการันตีให้2รอบเนาะก็5กับ10การันตี1ตัว ซึ่งก็ไปลุ้นเอาว่า1ใน5ตัวละครใครจะมาจะเป็นหน้าตู้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ดูดีอยู่สำหรับตู้แยก เรามาสรุปตู้นี้กันเนาะถามว่าตู้นี้ดูเป็นยังไงสำหรับเราเรารู้สึกว่าค่อนข้าง กลางๆ เราเฉยๆอะ เรารู้สึกว่าตัวละครมัน มีตัวอื่นๆที่ก็ใช้แทนกันได้ในระดับหนึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบดีเท่าแต่ว่าโดยภาพรวมตู้นี้ค่อนข้างเฉยๆ ตัวของแอสนอตเนี่ยถือว่าแรงเนาะในการตีกิวอรันคาใกล้แต่ว่าถ้าเรามีแบมอยู่แล้วหรือมีตัวของคิวเก้อยู่แล้วแล้วคัมภีร์เราอาจจะแบบ3คัมภีร์4คัมภีร์แล้วอะไรเงี้ยเรามองว่าแอดนอตเองได้มามันก็ดีแต่ว่า ถ้าไม่มีมันก็น่าจะตีกิวจบได้เหมือนกันแล้วก็ตัวของ นานานะ เนี่ยเขาเป็นตัว sup กิวแต่ว่าตัว sup ใน week นั้นเนี่ยมันจะมีแคนดิสอยู่แล้วว่ายน้ำเนาะ ซึ่งถ้ามีแคนดิสว่ายน้ำอยู่แล้วตัวนานานะก็จะดูเฉยมากและอีกอย่างตัวแคนดิสเขาได้ buff ด้วยแต่นานานะเป็นแค่แบบ damage ล้วนๆไม่ได้ช่วยอะไรเนาะรู้สึกว่าจะมีช่วยตรงอาบินิดนึงเพราะว่าเขาได้อาบิที่บอกว่าทีมปาร์ตี้เนาะเมื่อติดสถานะเพิ่ม damage ทั้งหมด 30% ก็พอจะช่วยได้แต่ว่า ถามว่าจำเป็นไหมเรามองว่าแคนดิสอาจจะดูจำเป็นกว่า และอีกอย่างแบบพิซึกายะอะไรเงี้ยเราว่าถ้ามีพิซึกายะมีแคนดิสอยู่แล้วอะก็น่าจะจบกิวไหวอยู่แล้ว ได้เขามาช่วยก็ดีแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวสุดท้ายดิสโค เนี่ยมองว่าค่อนข้างไปทางแบบลงดัน limit มากกว่าเอามาตีกิวเนาะถามว่าตีกิวได้ไหมก็ได้แต่ถ้าเกิดตีกิวมันก็จะมีซุยฟงที่ดีอยู่แล้วเนาะซุยฟงร่างสีแดง ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเฉยๆถ้ามองไปทางตีกิว มากกว่าเพราะว่าตีกิวมันได้ใช้เรื่อยๆเนาะแต่ถ้าแบบ limit break ส่วนใหญ่มักจะแบบได้ใช้แค่ไม่กี่ครั้งแล้วมัน ก็ไปขายตัวละครใหม่ๆตอนนั้นเนาะก็ไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้น โดยภาพรวมเลยค่อนข้างรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าเปิด สำหรับเรานะเราว่าไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ ตัวร่วมตู้เองก็เฉยๆ ถ้าเปิดอะเรารู้สึกว่าถ้าอยากเปิดแอดน็อตอะไรเงี้ยตัวเดียวก็ไปเปิดตู้แยกก็อาจจะดูดีกว่า ตู้แยกค่อนข้างดีตรงที่ไม่มีเรื่องหลุด rate ด้วย เพราะว่าตู้รวมรอบนี้เขาก็ใส่เรื่องหลุด rate กลับมาเนาะ 1.5% แต่ว่าตู้รวมเนี่ยถ้าเรากดแบบอยากได้จริงๆเนี่ยมันได้ชัวร์เนาะเพราะมันมีตั๋วการันตีให้ แต่ก็ต้องไปค่อนข้างไกลถึง 25 เลย แล้วก็ตู้นี้เราเปิด แต่ว่าเราจะเปิดแค่ 5 step แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะเปิดตู้ rerun ของตัวซูเปอร์สตาร์กับตัวของแคนดิสเนาะ น่าจะเปิดแบ่งๆกัน เพราะว่าตู้นี้เราค่อนข้างเฉยๆอะคือดิสโคเองเราก็รู้สึกว่าก็ใช้ซุยฟงก็น่าจะดีอยู่แล้ว ในการตีกิวเนาะนี่เราพูดในแง่ตีกิวนะ ส่วนแอนนอตเองเรามองว่าก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ยังใช้คิวเก้ได้ ส่วนตัวนานานะเนี่ยเรามีฮิซึกายะ5/5อยู่แล้ว มีแคนดิสอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆ แต่นี้คือก็แหละอาจจะต้องแล้วแต่ ID นะ อย่าง ID เราเนี่ยค่อนข้างเฉยๆทั้ง 3 ตัวเลย ก็เดี๋ยวเรามีเปิดตู้นี้เนาะในวันที่ตู้เข้า โดยเราจะมาเปิดเนาะ31 ตอนประมาณ 2 ทุ่ม โดยเราเดี๋ยวเปิดทั้งตู้นี้แล้วก็น่าจะเปิดตู้ rerun พร้อมกันไปเลยเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาดูก็ สามารถเข้ามาชมได้เนาะ stream วันศุกร์โอเคก็สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย